สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์หรือชาวราศีกุมภ์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์นะครับในช่วงของครึ่งแรกของเดือนมกราคม 2565 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยและการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการย้ายดวงดาวกันก่อนที่มีผลต่อชาวกุมลัคนากุมนะครับ ในบนของช่วงครึ่งแรกนี้จะมีดาวพุธดาวอาทิตย์และดาวอังคารมีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังที่จะอธิบายตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวกุมภ์นะครับจะมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้เป็นลัคนากุมเป็นหลักนะครับใครไม่ทราบใช้ราศีเกิดได้ลัคนากุมจะมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้จะมีดาวประจำตัวของคุณคือดาวเลข8นะครับราหูได้โคจรเป็นนิจอยู่ในราศีพฤษภ ในช่วงของเดือนนี้คือดาวเกตนะครับสุริยะเนี่ยโคจรเข้ามาทับกับดาวราหูเขาเรียกว่าดาวราหูนั้นได้ทรงยศเท่าที่ดาวราหูนั้นประสบความสำเร็จมากขึ้นเพราะอิทธิพลของดาวเกตนั้นเข้ามาสนับสนุนให้กับดาวราหูนั้นเต็มองค์นะครับเลยเรียกว่าทรงยศขึ้นมาทำให้มีในเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งชื่อเสียงต่างๆประสบความสำเร็จอยู่ในเรือนพันธุพันธุแปลว่ารากฐานของชีวิตแปลว่าบ้านแปลว่าครอบครัวแปลว่าความสำเร็จก็ได้เช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยชาวกุมลัคนากุมก็จะเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆเลยกับในเรื่องของการที่ดาวเกตสุริยะนั้นโคจรเข้ามาทับกับดาวประจำตัวทำให้เกิด ความมั่นคงมากขึ้นนะครับทำให้เหมือนมี สิ่งที่ดีมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอย support และสามารถที่จะเอาชนะแก่ศัตรูได้ประมาณนี้เลยทีเดียวดังนั้นเนี่ยชาวกุมลัคนากุมก็จะมีความดีตรงนี้เข้ามาแทรกนะครับมากขึ้นแต่มันมีข้อดีก็จริงแต่ชาวกุมก็ต้องระมัดระวังตรงที่ว่าดาวที่มาชุมนุมกันและเล็งกันกับดาวประจำตัวของคุณนั้นเป็นดาวธาตุลมทั้งหมดเลยอิทธิพลของดาวเกตดาวราหูและดาวอังคารที่เล็งกันเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวที่เป็นธาตุลมทั้งหมด3ดวงเลยดังนั้นเนี่ยดาวชาวกุมลัคนากุมอาจจะต้องใช้ระมัดระวังในเรื่องของการดำเนินชีวิตเพราะคุณอาจจะใช้อารมณ์มีความรู้สึกในเรื่องของอารมณ์ต่างๆที่แบบมีปัญหาเกิดขึ้นได้ลมเพลมพัดมากขึ้นทำอะไรไม่ค่อยอยู่กับที่นะครับเดินทางบ่อยมากขึ้นไม่ค่อยอยู่ในเรื่องของติดบ้านนะครับก็อาจจะมีในเรื่องของการมีปัญหากับคนทางบ้านได้ด้วยเช่นกันเนื่องจากอิทธิพลของดาวราหูเนี่ยอยู่ในตำแหน่งพันธุเนี่ยเขาเรียกว่า นับไป4 1 2 3 4ราหู4นะครับเป็นราหูที่อาจจะต้องระมัดระวัง เพราะราหูนั้นเข้ากฎพินทุบาทถึงแม้จะยกเว้นความเป็นนิจให้กับชาวกุมที่ดาวราหูจะไม่เป็นนิจแต่จะมีความเป็นพินทุบาทเพราะอยู่ในตำแหน่งเขาเรียกว่าจัตุโกณหรือตำแหน่งที่4เบียนลัคนาคำว่าดาวราหูเบียนลัคเนี่ยและเป็นดาวประจำตัวมันเป็นพินทุบาทตนุรักษ์คำว่าพินทุบาทตนุรักษ์หมายถึงว่าจริงๆมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตหรอกแต่มันเป็นในลักษณะของความอึดอัดใจอยู่บ้านไม่ค่อยได้ต้องเดินทางบ่อยถ้าอยู่บ้านก็จะมีปากเสียงมีการทะเลาะหรือบางทีก็ต้องมีการแบกภาระในเรื่องของบ้านนะครับคืออยู่บ้านก็จะมีความหงุดหงิดใจเห็นคนเยอะใช่ไหมครับเราก็จะมีปัญหาแล้วก็จะมีการทะเลาะเห็นต่างคิดต่าง ต่างๆนานาเราต้องไปแบกรับกับคนในครอบครัวด้วยอันนี้มันถึงเป็นเข้ากฎพินทุบาทนั่นเองเพราะมันเป็นตำแหน่งเบียนลักษณ์ ดาวราหูเบียนลักษณ์เนี่ยในทางแบบดวงเกิดเนี่ยนะครับมันก็จะมีคำพยากรณ์อีกรูปแบบหนึ่งในดวงจรก็จะเป็นคำพยากรณ์อีกรูปแบบหนึ่งในดวงจรจะเสียน้อยกว่าแต่ในดวงพื้นหลักเนี่ยอันนั้นจะอยู่ที่บ้านไม่ได้เลยแต่ถ้าเกิดในลักษณะของดวงจรเนี่ยแปลว่าคุณจะอยู่ที่บ้านไม่ค่อยได้ไม่ติดที่จะต้องเดินทางโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอๆถึงจะเข้ากับดวงถ้าอยู่ที่บ้านจะอึดอัดใจแล้วก็มีปัญหากับคนในครอบครัวเพราะมันเป็นดาวธาตุลมที่โคจรเล็งกันไปหมดเลยนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะแต่ถ้าเกิดเราควบคุมอารมณ์ได้ทุกอย่างก็โอเคเลยนะครับทีนี้เรามาดูดาวดวงต่อไปกันบ้างนะครับดาวดวงต่อไปเนี่ยที่เราจะอธิบายนะครับก็คือดาวที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ เรือนมรณะนิดนึงที่เป็นดาวพุธดาวพุธเนี่ยครองด้วยดาวเรือนมรณะราศีกันนะครับที่โคจรไปอยู่ในเรือนวินาศในช่วงประมาณ 1-12 มกราเนี่ยถือว่า มรณะวินาศใช่ไหมครับก็แปลว่ามีโอกาสที่คุณนะครับจะมีโอกาสเดินทางไกลมีการติดต่อมีการสื่อสารกับบุคคลอื่นมากขึ้นและดาวเนี่ยชุมนุมกันอยู่ในภพเรือนวินาศทั้งหมด3ดวงนะครับดาวพุธจะถอยออกไปแต่ดาวอาทิตย์ก็จะเลื่อนขึ้นมาดังนั้นก็ยังอยู่3ดวงเหมือนเดิมดังนั้นเนี่ยคุณอาจจะมีโอกาสในลักษณะของการมีโปรเจกต์มีไอเดียมีความคิดต่างๆที่อยากจะไปแสวงหาในถิ่นแดนไกลนะครับได้ดีกับต่างถิ่นต่างแดนและได้ดีกับต่างประเทศรวมไปถึงในเรื่องของออนไลน์ด้วยเพราะดาวเสาร์นั้นเป็นเกษตรบดีของเรือนวินาศแปลว่าชาวกุมลัคนากุมนะครับอาจจะมีโลกส่วนตัวหรือบางคนอาจจะมีความเขาเรียกว่ามีความกดดันมีความวิตกกังวลอยู่บ้างมันเป็นความกดดันตัวเองอะนะครับจริงๆมันก็ไม่มีอะไรหรอกแต่เราก็จะยึดติดยึดมั่นแล้วก็เหมือนแบบเขาเรียกว่ากักขังตัวเองอยู่ในความคิดนะครับอยู่ในอารมณ์อยู่ในทัศนคติอยู่ในอะไรประมาณนี้มันเป็นลักษณะประมาณนี้คุณอาจจะต้องแบบปล่อยวางแล้วคุณจะสบายขึ้นหรืออย่าอยู่ที่เดิมเพราะเราอยู่ที่เดิมเราก็จะอึดอัดใจอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะเยอะเดินทางอยากจะโยกย้ายอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราอยู่ที่เดิมเนี่ยเราจะได้รับความแบบกดดัน ประมาณนี้เลยแต่ถ้าเกิดเราเดินทางเราจะมีอิสระเราจะรู้สึกว่า มันก็แก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับความกดดันก็น้อยลงประมาณนี้ดังนั้นวิธีแก้ของชาวกุมภ์คือ 1. อย่าอยู่กับที่ 2. คือประมาณแบบต้องพยายามอย่ายึดติดปล่อยวางแล้วทุกอย่างจะโอเคมากขึ้นนะครับ ที่ดาวพุธเนี่ยจะถอยหลังลงมาที่ภพเรือนลาภะนะครับมรณะราภะเนี่ยจะได้รับลักษณะของผลที่ดีตรงที่ว่าได้รับในสิ่งที่ดีกับในเรื่องของความสูญเสียเช่นบางคนนะครับอาจจะมีโอกาสได้มรดกนะสำหรับชาวกุมลัคนากุมแต่ถ้าถามว่าผมหนูไม่มีมรดกแล้วมันจะแปลว่าอะไร ไม่มีมรดกแปลว่าคุณจะได้รับดอกเบี้ยได้รับปันผลได้รับอะไรที่มันเป็นเงินที่งอกเงยออกมาโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยเหมือนมรดกที่เราไม่ต้องไปแบบทำอะไรแล้วมันก็ได้เองถึงเวลามันก็ได้เองอ่ะนั่นแหละคือมรณะนั่นเองดังนั้นเนี่ยมรณะเนี่ยเป็นลาภะจะได้โชคได้ลาภกับสิ่งที่ตายสิ่งที่มัน เคยทำเอาไว้แล้วมันจะงอกเงยขึ้นมานะครับหรือมรณะมันแปลว่าการเปลี่ยนแปลงกันได้ดีในถิ่นแดนไกลก็ได้เช่นกันดังนั้นเนี่ยชาวกุมจะได้โชคได้ลาภกับถิ่นแดนไกลถ้าคุณอยู่ใกล้นะครับบ้านเกิดคุณเนี่ยจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรยกเว้นทำงานออนไลน์นะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่ทำงานออนไลน์เนี่ยคุณต้องไปทำงานในที่อื่นถึงจะถูกกับดวงชะตานะครับ อันนี้คือเป็นวิธีแก้บอกวิธีแก้ให้เลยดังนั้นทีนี้เรามาดูในลักษณะของดาวการเงินกันไม่ใช่ดาวพฤหัสบดีนิดนึงดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรทับลัคนาของคุณเป็นตำแหน่งโกมุตเกณฑ์นะครับมาจากเรือนการเงินและมาจากเรือนลาภะโอ้โหชาวกุมลัคนากุมนี่โชคดีมากดาวพฤหัสบดีเนี่ยที่มาทับตัวเนี่ยมาถึงตัวเลยนะแปลว่าการเงินและลาภผลจะมาถึงตัวเองเลยทำให้คุณนะครับมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่มีลาภลอยนะครับมีการเงินที่แบบประสบความสำเร็จมากขึ้นแล้วก็มีโอกาสได้เงินก้อนนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยมันหมายถึงเงินก้อนด้วยก้อนโตเลยเมื่อมาทับลัคแปลว่าคุณจะได้เงินนะครับประมาณนั้นและมาจากภพเรือนลาภะก็ว่า เหมือนได้มาแบบจะไม่ได้บอกว่าได้มาแบบฟรีๆแต่มันแปลว่าได้มาแบบง่ายๆแล้วกันคำว่าง่ายๆในที่นี้แปลว่าบางทีแล้วเราลงทุนกับแจ็คพอต ผลประกอบการเดือนนี้กับเติบโตมากเป็นพิเศษแบบนี้คำว่า เหมือนได้ง่ายไม่ได้แปลว่าคุณแบบนั่งอยู่เฉยๆคุณก็ได้แต่มันแปลว่าคุณไปแสวงหาอะไรมักจะประสบความสำเร็จและได้รับการสนับสนุนที่ดีรวมไปถึงเงินมันก็จะเข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำมากกว่าสิ่งที่เราประเมินเอาไว้นั่นเองนะครับเช่นปีนี้เราขายอาหารนะครับขายพวกอาหารเนี่ยตามสั่งต่างๆสมมติว่ายอดขายอยู่ที่เดือนละ 10,000 บาทกำไรสมมตินะครับแต่ปีนี้ฟุกได้กำไรคือ 20,000 30,000 อะไรเงี้ยคือมันก็จะเติบโตมากกว่าสิ่งที่เราเป็นหรือสิ่งที่เราเคยได้ประมาณนี้เลยนะแล้วได้เงินก้อนด้วยประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยชาวกุมลัคนากุมเนี่ยควรจะต้องขยันอดทนมากๆเลยแล้วคุณจะประสบความสำเร็จมากๆติดต่อซื้อขายค้าขายหรือนำเข้าส่งออกจะประสบความสำเร็จหรือออนไลน์ก็ได้เช่นกันนะครับอย่าลืมนะ keyword คือถ้าออนไลน์จะประสบความสำเร็จอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ การงานกันบ้างนะครับสำหรับชาวกุมการงานของชาวกุมคือราศีพิจิกของด้วยดาวอังคารเลข3ได้โคจรมาทับเป็นเกษตรบดีอยู่ในช่วง 1-16 มกราคมจะเป็นเกษตรบดีอยู่ในเรือนกัมมะแสดงว่าชาวกุมลัคนากุมเนี่ยจะมีความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่ตำแหน่งการงานความสำเร็จ แต่มันมีเรื่องที่ดีคือคุณจะได้ในสิ่งที่คุณนั้น ทำแล้วประสบความสำเร็จมากๆเลยเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นแต่มันมีข้อเสียอยู่ด้วยเพราะว่าดาวอังคารนั้นโคจรเป็นเกษตรบดีอยู่ในเรือนกัมมะ เป็นราศีธาตุลมหมายถึงดาวอังคารเนี่ยเป็นราศีธาตุลมเล็งไปที่ดาวราหู แปลว่าคุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่มีความแบบคิดอะไรทำอะไรนะค่อนข้างประสบความสำเร็จและว่องไวรวดเร็วกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจแต่มันจะมีปัญหากับคนในองค์กรบ้างนะครับเพราะ ดาวประจำการงานเนี่ยโคจรเป็นเกษตรบดีแปลว่าเราจะทำตามใจตัวเองคือคิดอะไรก็จะทำแบบนั้นเพราะมันเป็นเกษตรคือความมั่นคงแปลว่าถาวรแบบนี้เลยและเล็งไปที่ดาวราหูและดาวเกตนะครับที่เป็นดาวแห่งธาตุลมทั้งหมดเลยมันแปลว่าเราจะคิดอะไรทำอะไรเนี่ยว่องไวมากเลยจนคนอื่นเขาตามไม่ทันมันทำให้คนอื่นเขาแบบ คือเรา active มากอะแบบขยันมากอดทนมากทำทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดเลยแต่คนอื่นเขาไม่ได้คิดไม่ได้ทำแบบที่เราคิดได้ทำได้เราก็จะมีปัญหากับคนตรงข้ามได้บ้างมีปัญหากับคนอื่นได้บ้างเพราะว่าเราทำอะไรแล้วกล้าคิดกล้าตัดสินใจคนอื่นเขามัวแต่ลังเลอยู่แต่เราอะตัดสินใจแล้วก็จะมีคำพูดที่ว่า เฮ้ยเอื่อยเป็นเต่าเอื่อยเป็นอะไรแบบเนี้ยแบบไม่ได้ดั่งใจเลยอะไรประมาณนี้ทำอะไรไม่ได้ดั่งใจเลยทำอะไรแบบเชื่องช้านะเหมือนเต่าล้านปีอะไรประมาณนี้เราจะมีคำพูดคล้ายๆแบบเนี้ยคือเพราะเราอะคิดอะไรทำอะไรมันเร็วเกินกว่าปกติไงครับแต่คนอื่นเขาไม่ได้คิดอะไรทำอะไรแบบเร็วแบบนี้มันเลยได้ให้ความรู้สึกของเราอะอึดอัดใจแล้วก็เหมือนตั้งเป้าหมายเอาไว้แบบรวดเร็วว่องไวแต่มันบางทีมันช้าด้วยบุคลากรคนอื่นๆที่มันแบบ ไม่เห็นตามที่เราเห็นประมาณนี้นะครับแต่โดยภาพรวมมันก็แค่มีอารมณ์ความรู้สึกแหละก็พยายามแบบเบาได้ก็เบาลงนิดนึงเนาะสำหรับอารมณ์ความรู้สึกนะครับทุกอย่างมันถือว่ามีแนวโน้มทิศทางที่ดีอยู่แล้วดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรเป็น ทับลัคนามีการบริหารการจัดการเนี่ยค่อนข้างดีนะ ต้องคิดต้องตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างด้วย ความรอบคอบนะครับประมาณนี้แล้วคุณจะประสบความสำเร็จมากอิทธิพลของดาวอังคารนั้นจะโคจรขึ้นไปที่ราศีธนูเป็นภพเรือนลาภะนะ มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ดาวอังคารจะโคจรไปวันที่ 16 มกรานะครับเข้าสู่เรือนลาภะจะมีโชคมีลาภมีเสน่ห์เมตตามีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยผลักดันมีคนคอยนับหน้าถือตานะครับคอยแบบเหมือนกับสนับสนุนส่งเสริมที่ดีมากๆเลยมีณเมตตาไงครับแต่ว่ามันจะต้องระมัดระวังเพราะดาวอังคารนั้นจะร่วมกลุ่มกับดาวพุธที่ถอยหลังลงมาในภพเรือนลาภะ คุณจะมีโชคมีลาภในเรื่องของการงานนะครับการงานมีโอกาสเติบโตมีโอกาสพัฒนาในสายงานของตัวคุณที่ดีเลยแต่เราจะมีปากเสียงมีการทะเลาะกันมากขึ้นกับคนในองค์กรเพราะเราอาจจะเหมือนเก็บกดดันกับตรงนี้มาเยอะแล้วเพราะว่าทำอะไรมันไม่ได้ดั่งใจพอมีปัญหาเข้ามาปุ๊บในภพลาภะพอเราจะได้โชคได้ลาภหน่อยเนี่ยทีนี้แหละมันก็จะมีคนขัดแข้งขัดขามีคนกระแสกันกับเรามีปัญหากับเราเกิดขึ้นอันนี้ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าและมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยนะ นะครับไม่ใช่ธรรมดาเพราะดาวพุธคือครองเรือนความสำเร็จนะเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือเอ็นดูกับเราก็จริงแต่เราจะผิด กันกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้เพราะเรานั้นมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องของคำพูดต่างๆอันนี้ต้องพยายามเซฟตัวเองนิดหนึ่งนะครับไม่งั้นเราจะมีปัญหาและอุปสรรคเข้ามาได้แต่ความสำเร็จยังถือว่ามีแนวโน้มทิศทางที่ดีอยู่นะครับประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวกุมภ์กันบ้างผลความรักของชาวกุมภ์คือราศีสิงห์คองด้วยดาวอาทิตย์เลขหนึ่งได้โคจรอยู่ที่ราศีธนูเป็นภพเรือนลาภะในช่วง 1-14 มกราคม 1-14 เนี่ยความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มทิศทางของการติดต่อการสื่อสารความรักความสัมพันธ์มีโชคมีลาภที่ดีกับคู่ครองคนรักมีเสน่ห์เมตตามีคนคอยเข้าหาใครที่โสดก็มีโอกาสจะได้คู่คนที่มีคู่อยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะมีความรักความสุขความหวังที่มีเกิด เหมือนกับความรักความมั่นคงกันหรือได้คอมมิตกันมีโอกาสได้ในลักษณะของ สิ่งที่มันแบบดีต่อใจนะครับกับความรักเนี่ย ค่อนข้างดีมีเสน่ห์แหละเขาเข้าหาเราเยอะมากนะครับให้ความสำคัญกับเรามากขึ้นหลังจากนั้นวันที่14มกราเนี่ยดาวอาทิตย์จะเลื่อนขึ้นไปที่ภพเรือนวินาศเป็นมหาจักรทีนี้แหละจะเกิดความกดดันมากขึ้นในช่วง14มกราหลังจากนั้นคงต้องระมัดระวังเพราะคู่ครองคนรักเข้าสู่เรือนวินาศการที่เราดีกับเขาอยู่ดีๆเนี่ยอยู่ดีๆเขาอาจจะหายไปปลีกวิเวกไปแบบกระทันหันโดยที่เราก็งงๆมึนๆนะ ทำให้เรารู้สึกร้อนอกร้อนใจตามหาเขาหรือต้องการเขาหรือเรียกร้องความสัมพันธ์จากเขาใดๆเยอะแยะมากมายมีความกดดันกับในลักษณะของความรักความสัมพันธ์เพราะ รักกันอยู่ดีๆหวานชื่นกันอยู่ดีๆอยู่ดีๆเขาก็หายไปแบบไร้ร่องรอยโดยที่เราไม่รู้สาเหตุเลย ไม่ได้ทะเลาะบางคนอาจจะทะเลาะแต่บางคนอาจจะไม่ได้ทะเลาะแล้วเขาก็หายไป นะครับแล้วเขาก็เงียบไปเราก็อ้าวงงสิทีนี้ อยู่ๆหายไปโดยที่ไม่บอกไม่กล่าวหรือไม่ได้ทะเลาะในบางคนคนที่ทะเลาะยังโอเคเราเข้าใจว่าเขาทะเลาะกับเราเขาถึงเงียบไปแต่บางคนเงียบไปโดยไร้สาเหตุ มันเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วคุณก็จะร้อนอกร้อนใจเพราะได้คู่ธาตุไฟนะมันก็จะมีปัญหามีความกดดันมีอะไรต่างๆนานาบางคนที่อยู่ด้วยกันจะเรียกร้องคอมมิตนะครับเพราะเขาไม่มีเวลาให้คุณเพราะว่าวินาศแปลว่าห่างไกลแปลว่าลึกลับแปลว่าไม่เปิดเผยแปลว่าอะไรต่างๆนานานะครับประมาณนี้หลัง ประมาณ14 มกราคมถ้าเกิดใครที่เจอคนใหม่ในช่วงนี้อย่าเพิ่งตัดสินใจ รอจังหวะนะครับน่าจะประมาณสักครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมเป็นต้นไปค่อยตัดสินใจเดี๋ยวมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ยังไม่อยากให้ตัดสินใจในช่วง14 มกราคมเนี่ยเพราะว่าปัญหาสิ่งต่างๆอาจจะเกิดความกดดันกันและกันได้มีการเรียกร้องคอมมิตมีปัญหามีปากเสียงกันมีการทะเลาะกันได้บ้างในบางคนนะครับส่วนคนที่หายไปก็ไม่ต้องกังวลรอไปอีกสักพักหนึ่งเพื่ออาจจะมีโอกาสของการกลับมาของเขาก็ได้แต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ชัวร์ก็ไปดูดวงส่วนตัวแล้วแต่คุณเลยนะครับว่าจะ ต้องการที่จะดูประมาณไหนแล้วแต่คุณตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ